สวัสดีครับ วันนี้จะมาเปิดกล่องคลาสสิกกล่องพรีเมียมแล้วเดี๋ยวเริ่มกันก่อนที่เพชรฟ้าเลย มีอยู่ สิบสี่ ชิ้น ผมจะสุ่มชุดไดโนเสาร์นี่นะ หมดไปเยอะมากแล้วนะ ยังไม่ได้สักที อันนี้ สิบสี่ ชิ้นเลย ครั้งเดียวเลย อ่ะ เหมือนเดิม ต่อไปก็เป็นกล่องพรีเมียมนะครับ กล่องนี้นะครับ อันนี้การันตี ยี่สิบห้า กล่อง ตอนนี้มีอยู่ ยี่สิบเอ็ด ใบนะ หนึ่งก่อน แล้วก็ครั้งละสิบ อันนี้เป็นการันตีนะครับ ล่ม แล้วก็อีกสิบ กระเป๋ามา โอเค อีก อันนี้ สิบแปด ยู ซี อีกสามกล่องนะครับ หนึ่ง เฮ้ย โอ้ หมวกมา อีกสอง อันนี้คือการันตีละ เอ เค เอ็ม กระเป๋าแล้วก็ เอ เค แล้วก็หมวกนี้ สามชิ้น ยี่สิบห้ากล่อง ต่อไปเราไปที่กล่องคลาสสิกเลยนะครับ อันนี้คือเป็นชุดมาใหม่นะ อันนี้ผมยังไม่ได้เปิดนะ มีอยู่ หกสิบหก กล่อง นี่ อันนี้เราจะขอพรเป็น M เอ็ม โฟร์ น้ำแข็งนะครับ นี่ ขอพรกดตรงนี้ แล้วก็ นี่แล้วแต่ก็จะขอ โอเค นี่นะครับ จะขึ้นเป็นอย่างนี้ อันนี้ หกสิบหก กล่อง ครั้งแรก สิบแปด ยู ซี ไปก่อน สวย <coughs> แล้วก็อันนี้ สิบ ยู ซี กล่องที่สอง อันนี้ หก กล่อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเค กล่องที่ แล้วก็กล่องที่หก สวย อันนี้ได้มาขอพรขึ้นมาหนึ่งขีดนะครับ โอเค อันนี้ครั้งละสิบกล่อง <laughs> รัวเลย ไม่มีหมุนเลยนะ โอเค กล่องที่ยี่สิบครับ กล่องที่สามสิบ ของชมพูไม่มาสักชิ้น เลเวลขอพรเพิ่มขึ้นแล้วนะ เหลืออีกสามสิบกล่อง ขอชุดด้วย หมวกมาแล้วขอชุดด้วย ขออีกชิ้นนึง อีกชิ้นนึงของชมพูอ่ะ หมุนหมุนหมุน สวย กระเป๋า ก็ยังดี กระเป๋านี้ยังไม่มีเลยนะครับ สิบกล่องสุดท้าย อีกชิ้นนึง ไม่มีหมุน ก็นี่นะครับ ได้อันนี้มา หมวกอันนี้ แล้วก็เป็นเสื้อนี้ เสื้อนี้ผมยังไม่มีหรอ อันนี้เพิ่งมาใหม่หรอ แล้วก็กระเป๋า นี่ กระเป๋าสีนี้สวยอยู่นะ ผมว่า แล้วก็อีกใบหนึ่ง เป็นใบนี้ อันนี้ได้จากกล่องพรีเมียม แล้วก็อันนี้เป็นปืน เอ เค อ๋อ ยังมีกล่องซัพพลายอีกนะครับ นี่ สามสิบกล่อง ครั้งละสิบ ยาวๆเลย สิบกล่อง <laughs> โอเค สามสิบกล่อง ครบ อันนี้อยากได้เป็นกระเป๋านะครับ ไม่ได้สักที เป็นหัวนี่ถาวร โอเค หัวก็ยังไม่มี ไม่เกลือนะ ได้กระเป๋ามา ก็โอเคอยู่ คูปองฟรี ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ